เป็นเรื่องน่าชื่นชมมากๆค่ะสำหรับสาวใหม่เจริญปุระ ซึ่งเป็นดารานักร้องรุ่นใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในวงการมาอย่างยาวนาน ทำตามความปรารถนาในใจแล้ว คือสร้างบ้านหลังใหญ่โตเสร็จเรียบร้อยและขึ้นบ้านใหม่ไปแล้ว ทำเอาแฟนคลับและคนที่ทราบข่าว ต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบ สาวใหม่นั้นปลูกอยู่ใกล้บ้านของคุณแม่เนื้อที่กว้างขวาง ตัวบ้านใหญ่โตเป็นสไตล์อังกฤษฝรั่งเศส มีความหรูหราอลังการ แต่ก็อบอุ่นและน่าอยู่ ดีเทลเนี้ยบตั้งแต่ประตูรั้ว ซึ่งเธอเล่าว่ากว่าจะได้มานั้นไม่ง่ายเลย เพราะดูฤกษ์แล้วไม่เหมาะกับการสร้างบ้านแนวราบ ถ้ามีก็ควรจะเป็นที่พักอาศัยสูงๆ เช่น คอนโดจะช่วยเสริมดวงชะตาได้ดีกว่า เลยต้องแก้เคล็ดและมูเตลูชุดใหญ่จนทำให้สามารถสร้างบ้านหลังนี้ได้จนสำเร็จ ตัวบ้านมีสีขาวสวยงามได้กลิ่นอายตะวันตกเต็มๆ มีรูปปั้นและกระถางต้นไม้สไตล์อังกฤษประดับอยู่เพียบฝันมา10กว่าปีวันนี้ฝันเป็นจริง หายเหนื่อยกันไปเลยทีเดียว มันเป็นความภูมิใจและตื้นตัน มันดูใหญ่กว่าภาพมันหลอกอย่างที่บอกว่าเป็นรางวัลของชีวิต พี่สาวทุกคนก็เอ็นดูเพราะเห็นเราทำงานมา30กว่าปี คือเราเคยมีบ้านแต่ก็จะเป็นหลังเล็กๆกระทัดรัด ไม่อยากอยู่บ้านบนดิน คุณพ่อเองก็เคยเห็นใหม่อยู่แต่คอนโด ก็บอกว่าลงมาอยู่บนดินเถอะ เพราะสุดท้ายคนเราก็ต้องกลับมาสู่พื้นดิน ไม่ถึงถ้าครึ่งร้อยล้านก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่อง แบบนั้นไม่ไปแล้วเยอรมันอยู่เมืองไทยนี่แหละ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือตัวเองรวยแล้วไง ไม่ถึงค่ะบอกเลย แต่ก็บอกว่าทุ่มสุดตัวและยังคงต้องร้องเพลงต่อไปในที่สุดวันนี้ก็มีแล้ว เรียกว่าเป็นบ้านหลังแรกที่เป็นของใหม่จริงๆ และสิ่งที่เราได้รับก็คือความรู้สึกที่ได้อยู่ใกล้แม่ มีความตั้งใจจะดูแลคุณแม่วันนี้ฝันเป็นจริงแล้ว ที่เหนื่อยมาทั้งหมด ทุกอย่างมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของเรา เรื่องเงินจริงๆไม่เยอะนะคะ เพราะว่าใหม่ต้องเจียมตัวจริงๆ คือตั้งใจจะเป็นบ้านสวน สักพักก็เริ่มหันไปมองว่านี่บ้านสวนใช่ไหม สาวใหม่เองก็ตกใจกับบ้านตัวเองเหมือนกันนะคะ แอดมินต้องขอแสดงความยินดีกับบ้านที่ทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงจริงๆค่ะ